ศาสนาอิสลาม ก็มีกฎของศาสนาใช้บังคับคนมุสลิมอยู่แล้วไม่ควรเอากฎของศาสนามาเป็นกฎหมายอีกเพราะเป็นกฎหมายรัฐต้องเข้าไปเกี่ยวข้องต้องตั้งตำแหน่งตุลาการอิสลามซึ่งผมถือว่าเป็นรัฐซ้อนรัฐ ต้องการแบ่งแยก ตัวเองซึ่งในรัฐธรรมนูญก็ห้ามแบ่งแยก และเข้ามาออกกฎหมายฉบับนี้ออกมาได้ผมคิดว่าคนพวกนี้จะไม่หยุดเพียงเท่านี้จะมา อะไรออกมาเพิ่มอีกเสนออีกมากมายไม่มีที่สิ้นสุดโดยพวกเขาคิดถึงแต่ตัวเองโดยไม่สนใจคนไทยพุทธทั้งประเทศผมขอต่อต้านการออกกฎหมายฉบับนี้เต็มที่ครับนะครับจากคุณสุนทรนะครับอันนี้ก็ความเห็นภาคชนที่ส่งมาแล้วนะฮะ อีกท่านหนึ่งนะครับ อันนี้คุณจากคุณวิชัยนะฮะจากดอนเมืองนะฮะ บอกกฎหมายว่าอิสลามว่าด้วยมรดกครอบครัวถือว่าอันตรายครับอันตราย ถือว่าเป็นกฎหมายไร้ความยุติธรรมนะฮะ เป็นกฎหมายเอาเปรียบเป็นกฎหมาย ไม่เสมอภาคนะครับเอาเปรียบผู้นับถือศาสนาอื่นเป็นลัทธิศาสนาเห็นแก่ตัวหากต้องการอาศัยอยู่ในประเทศไทยต้องใช้กฎหมายไทยเท่านั้นและมีเพียงศาลไทย ลัทธิศาสนาอื่นอาศัยอยู่ในประเทศจะมากำหนดตั้งศาลขึ้นมาใหม่ไม่ได้เพราะมันขัดต่อความสงบและศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ อันนี้แค่ความเห็นบางส่วนนะฮะ ข้าพเจ้านางธันดานะฮะ ขอคัดค้านต่อต้านกฎหมายอิสลามกฎหมายครอบครัวมรดกคนไทยทุกคนทุกเชื้อชาติทุกศาสนาเพื่อความเสมอภาค เท่าความเท่าเทียมความยุติธรรมต้องใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญเท่านั้น หากหากมีกฎหมายศาสนามาบังคับใช้ซ้อนกฎหมายรัฐธรรมนูญถือว่าเป็นการแบ่งแยกการปกครองขัดแย้งกฎหมายรัฐธรรมนูญ มาตราหนึ่งประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกดินแดนไม่ได้และแบ่งแยกการปกครองไม่ได้ เป้าหมายของอิสลามคือการปกครองแบบรัฐซ้อนรัฐทำให้ประเทศไทยขาดความมั่นคงทางด้าน ทางด้านการปกครองทำให้เกิดความแตกแยกระส่ำระสายในที่สุดจะเกิดสงครามกลางเมือง นะครับนี่คือความเห็นของภาคประชาชนนะฮะ อ่ะมาดูรายละเอียดของคู่มือนี้นะครับท่านผู้ชมครับจริงๆในนี้มีทั้งหมดเกือบหนึ่งร้อยหกสิบหน้าแต่ผมจะนำมาแค่บางส่วนนะครับแต่รับรองครับมันจะมีอีกเยอะที่เราไม่ได้เอามาพูดแล้วเราจะมาชำแหละเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาดูเรื่องนี้ก่อน นะครับในเอกสารก็มีคำปรารภของประธานศาลฎีกาด้วยนะฮะ นะครับหน้าสาบันนะครับหลักศาสนาหลักกฎหมายอิสลามนะครับว่าด้วยมรดกครอบครัวนะครับ นะครับมีเรื่องราวต่างๆนะครับมีบทมีลักษณะ จริงๆในร่างที่เขายื่นให้ ให้กับในสภาเนี่ยเขาจะไม่มีรายละเอียดขนาดนี้นะฮะร่างก็จะมีอยู่ไม่กี่มาตรา แต่เวลานำมาใช้แล้วเนี่ยเยอะฮะท่านผู้ชมครับ อ่ามาดูนี่ฮะ อันนี้อันนี้เรื่องนี้ก็น่าสนใจครับว่าเป็นกฎหมายได้ยังไง อ่ะ มาดูครับอยู่ในหมวดสองครับ หน้าสี่สิบเอ็ดนะฮะ เวรอยู่ร่วมกันภรรยาแต่ละคนของสามี อยู่ในข้อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดครับเขาออกมาเป็นกฎหมายนะฮะ เขียนไว้อย่างนี้ครับ ให้สาให้สามีผู้มีภรรยาตั้งแต่สองคนขึ้นไป ผัดเวรอยู่ร่วมกับภรรยาเท่าเทียมกันโดยค้างคืนกับแต่ละคนอย่างเสมอภาค เว้นแต่จะได้รับความยินยอมจากภรรยาคนอื่นๆ ในความเท่าเทียมตามความในวรรคแรกพึงให้รวมถึงความเท่าเทียมในเรื่องของความสุขทางเพศด้วย ในกรณีที่สามียังเป็นผู้เยาว์แต่มีความสามารถร่วมประเวณีได้เป็นหน้าที่ของวลี ที่จะช่วยจัดทำการปัดเวรเช่นว่านั้นและจากการให้สามีปฏิบัติตามการปัดเวรนั้น ในกรณีที่สามียังเป็นผู้เยาว์ที่ยังเล็ก ซึ่งไม่มีความสามารถในการร่วมประเวณีวลีจะไม่ต้องจัดทำการปัดเวรเช่นว่านั้นให้แก่สามีนั้น แต่ถ้าสามีนั้นได้ไปค้างคืนหรือวันกับภริยาบางส่วนแล้วเป็นหน้าที่ของวลีที่จะจัดการให้สามีได้ไปค้างคืนหรือวันกับภริยาที่เหลือด้วยความเท่าเทียมเสมอกัน ในกรณีที่สามีไม่มีสติปัญญาเยี่ยงวิญญาชนวิญญูชนและได้ไปค้างคืนกับวันกับภริยาบางส่วนไปก่อนแล้วและภริยาที่เหลือ ร้องเรียกร้องอีกทั้งการไปค้างคืนหรือวันเช่นว่านั้นไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆเป็นหน้าที่ของวลีที่จะช่วยจัดการให้สามีปฏิบัติตาม ปฏิบัติตามการปัดเวรของตนเพื่อชดเชยชดเชยให้ภรรยาที่เหลือแต่ถ้าภรรยาส่วนที่เหลือนั้นไม่เรียกร้องให้สามีชดเชยให้ภรรยาเหล่านั้นหลังจากหายจากการไม่มีสติปัญญาเยี่ยงวิญญูชนแล้ว เว้นแต่การได้มีเพศสัมพันธ์จะเป็นผลดีต่อการทำให้สามีหายจากการไม่มีสติสติปัญญาเยี่ยงวิญญูชนเนี่ยครับนี่เป็นกฎหมายนะฮะต้องทำนะฮะ